สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางนี้ให้นะคะ ไม่การันตีนะว่าจะมาทุกครั้งและทุกรอบนะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ได้อยู่ ได้ 3 ฟัน 3 ค่ะ ฟัน 3 ให้แล้วเนาะ ก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะทุกคน ก็ฟันให้แล้วอะ มันก็มา 3 <laughs> 37 มาอีก มาอีก มา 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 จะมาอีกไหม 73 13 เนี่ย ไม่รู้อะ เดาเอา แค่นี้ค่ะทุกคน ไปเบิ้ล เบิ้ลตามตารางค่ะ นะคะ นี่ทุกคน ลาวพัฒนาของเฮาเนาะ <laughs> เบิดมื้อเบิดเว็นแท้ๆ อีน้องเอ้ย นะคะ นี่นะคะทุกคน ไป 17 ค่ะ ใครชอบ 0 ก็ไป 0 ใครชอบ 8 ก็ไป 8 นะคะ ใครชอบ 1 ก็ไป 1 นะคะ 10 14 17 นะคะ 70 73 76 เด้อ เราเน้นเดี๋ยวเรามาเน้นให้ เน้นไฮไลท์นะคะ เน้นไฮไลท์กันเองนะคะทุกคน048คือเลข อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นเลข ที่เราชอบฮะ มันพอดีเป๊ะๆไง มันพอดี ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้44048เนี่ยชอบเฉยๆนี่นะคะทุกคน นะคะ นี่อ่ะ ลาวพัฒนานะคะ นี่สูตรที่สองนะทุกคน จะมีอยู่สองใบเท่านั้นนะคะ จะมีอยู่แค่สองใบเท่านั้น ใครบอกว่ามีหลายใบนะคะ ไม่ต้องพูดว่ามีหลายใบนะคะ มีแค่สองใบเท่านั้นนะคะ ถ้าลงคลิปหลายรอบก็ให้ทุกคนสังเกตนะคะว่าสังเกตนะคะว่า ตรงนี้ค่ะ ให้ดูตรงนี้หนึ่งหรือสองนะจ๊ะอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ